สวัสดีค่ะ ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่าน เรายังอยู่กันในคลิปการสร้างและใช้งานแอปพลิเคชัน เพื่อการเรียนการสอนในหัวข้อของ Kahoot ค่ะ Kahoot คืออะไร Kahoot คือเว็บแอปพลิเคชันที่สร้างคำถามและคำตอบแบบออนไลน์ ฟรี แบบไม่มีค่าใช้จ่าย โดยจะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลาเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของผู้เรียนในชั้นเรียน สร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้เรียนและผู้สอนทำให้บรรยากาศในการเรียนการสอนมีความสนุกสนานมากขึ้น แอปพลิเคชัน Kahoot นั้นมีลักษณะเหมือนเกม ถามคำถาม มีการแข่งขัน มีการจัดลำดับ ตัวคำถามจะเป็นแบบตัวเลือกให้ผู้เรียนมุ่งไปที่หน้าจอของครู แล้วก็ตอบคำถาม ผ่านคอมพิวเตอร์ตัวเองหรือสมาร์ทโฟน ซึ่งสามารถแสดงจำนวนผู้เข้าร่วมเล่นเกม ผลการตอบคำถามในการแข่งขัน และลำดับของผู้เข้าร่วมการแข่งขันแบบทันทีหลังจากคำตอบและเกมเสร็จสิ้น โดย Kahoot นั้นจะมีประโยชน์ในส่วนของสื่อการเรียนการสอนสำหรับครูผู้สอน ซึ่งหลักการของการใช้ Kahoot ผู้เข้ารับการอบรมต้องมีบัญชีในระบบก่อน แล้วก็ล็อกอินเข้าไป ซึ่งวิธีการจะอยู่ในคลิปถัดไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ รู้จัก Kahoot ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ